กราบสวัสดีชาวหนังหนูทุกท่าน คลิปนี้ผมขอสักห้าสิบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อในโลกอนาคตนั้น มีบริการฝังชิปเข้าไปในหัวเด็ก เพื่อควบคุมสิ่งต่างๆที่เขามองเห็น คุณจะกล้าใส่มันให้กับลูกตัวเองจริงๆหรือ ไปติดตามชมในสปอยเละเรื่อง Black Mirror ตอน Arkangel ท่านเพื่อนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากสาวน้อยคนนี้ เธอมีชื่อว่าซาร่า ซึ่งถูกเลี้ยงดูโดยคุณตาและแม่ของเธอ แมรี่ ในช่วงเย็นของวันหนึ่ง แมรี่นั้นได้พาซาร่าไปยังสนามเด็กเล่น ก็ปล่อยให้เธอนั้นสนุกกับเครื่องเล่นตามประสาเด็กน้อย ส่วนแมรี่นั้นก็ไปยืนเมามอยกับเพื่อนของเธออย่างสนุกปาก จนลืมไปว่าลูกสาวของเธอนั้นอยู่คนเดียวตามลำพัง มารู้ตัวอีกทีหนึ่งหนูน้อยก็หายตัวไปอย่างลึกลับ แมรี่นั้นก็วิ่งออกตามหา แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ เธอนั้นกังวล เสียใจ ร้องไห้ ทำอะไรไม่ถูกจริงๆ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ทุกๆคนในหมู่บ้านนั้นระดมอาสาสมัคร ช่วยออกตามหาเธออย่างสุดความสามารถ แล้วแมรี่ก็ได้ทราบข่าวดีครับ เมื่อมีคนพบเจอหนูซาร่ายังมีชีวิตและปลอดภัย แมรี่นั้นวิ่งไปกอดลูกสาวของตัวเองด้วยน้ำตาครับ เธอคิดว่าจะเสียลูกสาวคนเดียวของเธอไปแล้ว เธอนั้นขอโทษกับเด็กน้อย พร้อมให้สัญญากับเธอว่า ต่อไปนี้ แม่จะไม่ปล่อยให้เธอได้อยู่ตามลำพังอีกแล้ว แม่ขอโทษจริงๆนะลูก แม่ขอโทษ และปมความรู้สึกผิดในวันนั้นทำให้วันนี้ แมรี่ตัดสินใจพาลูกสาว เดินทางไปยังศูนย์วิจัย Arkangel โดยที่นี่นั้นเป็นศูนย์ที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กโดยเฉพาะ โดยแมรี่ได้เซ็นยินยอม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของโครงการใหม่ ที่กำลังทดลองและวิจัยในเด็ก โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทเดียว แมรี่ไม่รอช้า พาหนูซาร่าเข้าห้องผ่าตัด เพื่อทำการฝังชิปเข้าไปในสมองของเธอ โดยชิปข้อมูลนั้นมีความสามารถในการบอกรายละเอียดทุกอย่างของเด็กน้อย ผ่านทาง iPad ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง จี พี เอส สัญญาณชีพจร สารอาหารในร่างกาย รวมไปถึงสิ่งที่เจ้าหนูนั้นกำลังมองเห็นอยู่ และที่เด็ดที่สุดเลยก็คือ ชิปนี้มีความสามารถในการกำหนด และควบคุมสิ่งที่ไม่เหมาะสม หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เกิดความเครียด ระบบจะคอยเบลอภาพ และเซ็นเซอร์เสียงออก ทีนี้แมรี่ก็ไม่ต้องกลัวลูกสาวหายต่อไป ก็แค่เปิด iPad ดู จี พี เอส ก็สิ้นเรื่อง เมื่อกลับมาถึงบ้าน แมรี่ก็อวดให้คุณตาได้ฟังว่า เนี่ย โครงการที่หนูไปเข้าร่วมมาเนี่ยมันดีมากเลยนะ แถมฟรีต่างหาก และที่สำคัญเขายังการันตีความปลอดภัย เมื่อคุณตาได้ยินดังนั้น กลับดูไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นัก พร้อมให้เหตุผลว่า เราควรจะปล่อยให้เด็กทำตัวเป็นเด็ก ไม่ควรจะไปปิดกั้นเขาด้วยอะไรก็ตาม ไม่เอานะคุณตา ตาจำได้ไหม ตอนเด็กๆเนี่ยหนูเคยแขนหักนะ ก็เพราะว่าคุณตาไม่ปิดกั้นนี่แหละ คุณตาก็ถามกลับว่า แล้วตอนนี้แขนลูกเป็นยังไงบ้างล่ะ แมรี่เธอก็โชว์นิ้วกลางขึ้นมา พร้อมกับบอกว่า อืม แขนหนูก็ปกติดีนะ โดยในช่วงเย็นวันนั้น แมรี่ได้เปิดใช้ฟังก์ชันตัวกรอง เพราะกลัวว่าหนูซาร่าจะตกใจกับเสียงเห่าของหมา แล้วก็ได้ผลครับ ซาร่าไม่ตกใจกับเสียงที่เห่าเลย ส่วนเจ้าหมานั้นยังถูกเซ็นเซอร์ทิ้งอีกต่างหาก หลังจากนั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าหนูซาร่าจะทำอะไร หรือไปที่ไหน แมรี่จะคอยจับตาดูลูกสาวของเธออยู่เสมอ และที่สำคัญคือฟังก์ชันตัวกรอง ที่เธอนั้นเปิดไว้ตลอดเวลา หลายวันต่อมา เหตุการณ์ก็ตัดไปวันที่แมรี่กำลังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล เธอก็ได้ฝากซาร่าให้อยู่กับคุณตาเพียงสองคน ระหว่างนั้นอยู่ๆคุณตาก็เป็นลม ล้มลงหมดสติไปต่อหน้าเด็กน้อย ซาร่าเอ้ย ไปหยิบโทรศัพท์ให้ตาหน่อยสิ ช่วยตาด้วย แต่ซาร่านั้นกลับยืนนิ่งเฉย ด้วยความสงสัยว่าเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้าเธอนั้นคืออะไร และที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าชิปที่อยู่ในหัวของหนูซาร่านั้นเซ็นเซอร์ภาพคุณตาที่กำลังจะตายไว้ แต่โชคยังดีครับ ที่แมรี่นั้นได้หยิบจอ iPad มาเปิดดูซาร่าพอดี และได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และกลับไปช่วยคุณตาได้ทันเวลา หลายปีต่อมา หนูซาร่าในตอนนี้เธอมีอายุสิบขวบแล้ว ภาพเหตุการณ์ก็ตัดไปที่งานศพของคุณตา ที่ในตอนนี้สองแม่ลูกได้สูญเสียตาเป็นที่รักไปแล้ว แมรี่นั้นเสียใจที่สุดในชีวิต ในขณะที่หนูซาร่านั้นกลับมองไม่เห็นแม่ตัวเองที่กำลังร้องไห้เลย พูดง่ายๆคือ เธอยังไม่เคยเห็นใครที่ร้องไห้เลยด้วยซ้ำ แล้วเวลาก็ผ่านไป จนหนูซาร่าได้เข้าเรียน เธอได้เจอเพื่อนใหม่ๆมากมาย และนั่นเปรียบเสมือนการเปิดโลกทัศน์ของเธอ หนูซาร่านั้นสนใจในเรื่องที่เพื่อนกลุ่มหนึ่งกำลังพูดคุยกัน ซึ่งเกี่ยวกับความรุนแรง เรื่องไม่เหมาะสมต่างๆ เธอจึงขอร้องให้เด็กหนุ่มหน้าหล่อคนหนึ่งเล่าให้ฟัง แต่เธอกลับไม่เข้าใจอยู่ดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เด็กชายนั้นเล่า ถูกเซ็นเซอร์และถูกบล็อกไว้ทั้งหมด ซึ่งนั่นทำให้หนูซาร่าตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉัน เธออยากรู้เรื่องนั้นจริงๆ อารมณ์แบบยิ่งห้ามมันยิ่งยั่ว พอหนูซาร่ากลับไปถึงบ้าน เธอจึงลองวาดรูปคนตายที่กำลังนอนจมกองเลือดดู ว่ามีลักษณะเป็นยังไงกันนะ ปรากฏว่าภาพนั้นก็ยังถูกเซ็นเซอร์อยู่ดี อะไรกันเนี่ย เธอเริ่มจะหงุดหงิด จึงตัดสินใจใช้ดินสอที่วาดรูปนั้นมาทิ่มนิ้วตัวเองซะเลย จะได้เห็นกันสักทีว่าเลือดมันเป็นยังไงกันแน่ แต่เธอก็ยังคงมองไม่เห็นอยู่ดี จึงทิ่มซ้ำแล้วซ้ำอีก จนเลือดเธอออกเต็มไปหมด ในระหว่างนั้น iPad ก็แจ้งเตือนครับ ถึงอาการบาดเจ็บของหนูซาร่า เมื่อแมรี่รู้ เธอไม่รอช้า รีบเข้ามาดูลูกสาวของตัวเองทันที เพื่อหยุดการกระทำเหล่านี้ ปรากฏว่าแมรี่นั้นโดนลูกสาวตัวเองนั้นตบหน้าเข้าเต็มๆหนึ่งทีครับด้วยความโกรธที่เข้าไปห้ามเธอ หลังจากวันนั้นแมรี่ก็พาลูกสาวตัวเองไปพบจิตแพทย์ เพราะเธอนั้นสงสัยจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับซาร่ากันแน่ทั้งที่ชีวิตของเธอนั้นไม่เคยเห็นความรุนแรงเลยทำไมถึงได้แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้ออกมา หรือว่าเธอเป็นออทิสติก ใช่ไหมหมอบอกฉันทีสิ หมอคิดในใจนี่มึงยังไม่รู้จริงๆใช่ไหม ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะว่าชิปที่ฝังอยู่ในหัวเธอนั่นแหละ คุณรู้หรือเปล่าว่าระบบชิปของ Arkangel นั้นถูกสั่งแบนในทั่วยุโรปและปีหน้าประเทศของเราก็จะแบนด้วยเพราะฉะนั้น ตอนนี้สิ่งที่ควรจะทำก็คือปิดระบบควบคุมทุกอย่างซะ แล้วโยน iPad นั้นทิ้งไปทุกอย่างก็จบ โดยหลังจากวันนั้น แมรี่ก็ทำตามคำแนะนำของหมออย่างเคร่งครัดปิดระบบตัวกรองแล้วนำ iPad ไปเก็บ สัญญาลูกสาวตัวเองว่าต่อจากนี้นะแม่จะไม่ใช้มันอีกต่อไปแล้วทีนี้ล่ะครับหนูซาร่าก็ได้เปิดโลกแบบของจริง เธอได้ดูในสิ่งที่ไม่เคยดูได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงคลิปลามกสื่ออนาจารต่างๆและคนที่เอามาให้เธอดูนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนไอเด็กหนุ่มหน้าหล่อคนเดิมนั่นเอง หลายปีผ่านไป หลายสิ่งหลายอย่างก็เปลี่ยนแปลงดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังไปในทางที่ดีขึ้นซาร่าในตอนนี้เธอโตเป็นสาวเต็มตัว และได้พบกับไอ้หนุ่มหน้าหล่อคนนั้นอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เจอเขาตั้งแต่เด็กต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่หล่อนั้นถูกไล่ออกจากโรงเรียนตั้งแต่ซาร่ายังเป็นเด็กเพราะว่าเขานั้นเป็นเด็กเกเรและในปัจจุบันนั้น พี่หล่อก็มีอาชีพเสริมคือรับส่งสิ่งผิดกฎหมายไม่รอช้าสิครับ พี่หล่อของเรานั้นชวนซาร่าไปปาร์ตี้ในคืนนี้ ด้วยความที่เธอนั้นยังมีความทรงจำดีๆผูกพันกับพี่หล่อตั้งแต่เด็ก จึงตอบตกลงไปแบบไม่คิดอะไร โดยซาร่าถึงขั้นโกหกแม่ตัวเองว่าในคืนนี้หนูจะไปดูหนังกับเพื่อนสนิทนะอาจจะกลับดึกหน่อย แต่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะพ่อแม่เขาจะขับรถมาส่งปลอดภัยแน่นอนซึ่งก็ได้ผลครับแม่ของเธออนุญาตให้ไปนางเอกก็ใช้เวลาร่วมกับพี่ลอยมีความสุขจนลืมเวลาในขณะที่แมรี่นั้นเริ่มที่จะเป็นห่วงลูกสาวของตัวเองแล้วว่าทำไมกลับดึกจังจึงโทรหาซาร่าแต่เธอกลับไม่รับสาย จึงโทรไปยังบ้านเพื่อนสนิทของซาร่าแทนปรากฏว่าซาร่านั้นไม่ได้ไปที่นั่น แมรี่เริ่มจะกังวลมากขึ้นกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับลูกสาวจึงกลับมาเปิดเครื่อง iPad อีกครั้งหลังจากไม่ได้เปิดมันมานาน เพื่อดูว่าซาร่านั้นอยู่ที่ไหนปลอดภัยหรือเปล่า แต่สิ่งที่ได้เห็นก็คือภาพบาดตาบาดใจของคนเป็นแม่ เมื่อซาร่าลูกสาวของเธอนั้นกำลังถูกพี่หล่อกำลังกินตับโซเดมาคอมกันอย่างเมามัน ซึ่งแมรี่นั้นช็อกมากๆถึงกับทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว พอซาร่านั้นกลับมาถึงบ้านก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งๆที่จริงๆแล้วเธอโคตรเครียดเลยครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาแมรี่ก็เริ่มที่จะพก iPad ไม่ให้ห่างตัวเลยโดยไม่ให้ซาร่านั้นรู้ตัว เหตุการณ์ก็ตัดมาที่ซาร่าที่ตอนนี้นั้นกำลังจูจีกับพี่หล่อ และซาร่านั้นอยากจะลองยาที่พี่หล่อนั้นขาย พี่หล่อก็ปฏิเสธนะครับบอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะขายเนี่ยแต่ฉันก็ไม่เสพพวกขยะนี่หรอก นานานาครั้งเดียวจริงๆขอร้องล่ะซาร่านั้นขอร้อง พี่หล่อก็เลยใจอ่อนครับในขณะที่แมรี่นั้นกำลังรอคอยลูกสาวนั้นกลับบ้าน iPad ก็แจ้งเตือนขึ้นมาถึงภัยยาเสพติด เมื่อเปิดเข้าไปดูครับก็พบว่าซาร่ากำลังเล่นยาพี่หล่ออย่างฟินเลย แมรี่นั้นทั้งโกรธทั้งโมโหและเสียใจเป็นอย่างมาก มันเป็นใครกันบังอาจมาชวนลูกสาวฉันไปยุ่งกับของชั้นต่ำแบบนั้น เธอไม่รอช้าจึงเริ่มสืบประวัติของไอ้หนุ่มหล่อคนนั้น และได้รู้ว่าพี่หล่อนั้นมีชื่อว่าไรอันทำงานอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง แมรี่ไม่รอช้าสิครับวันต่อมา เธอเดินทางไปที่นั่นเพื่อคุยกับพี่หล่อตรงๆเพื่อบอกว่าเลิกยุ่งกับลูกสาวฉันซะไอ้ขี้ยาเอ้ย ลูกสาวฉันอายุแค่สิบห้าเองนะเว้ยทำไมแกมันชั่วแบบนี้เลิกกับเธอซะ ถ้ายังไม่เลิกยุ่งฉันจะเอาเรื่องของแกไปแจ้งตำรวจแกติดคุกหัวโตแน่ๆพี่รองเรานั้นช็อกไปเลยครับกลัวขี้หดเลยหลังจากวันนั้นไม่ว่าซาร่าจะโทรไปหาพี่หล่อเท่าไหร่เขาก็ไม่รับโทรศัพท์ไม่สนใจไม่ตอบกลับข้อความเธอเลยทำให้ซาร่านั้นนอนซึมร้องไห้ไม่ยอมกินไม่ยอมนอนส่วนแมรี่นั้นก็คอยแอบส่องลูกสาวผ่าน iPad อยู่ตลอดเวลาด้วยความเป็นห่วง วันต่อมาซาร่าจึงเดินไปถามพี่หล่อแบบตรงๆว่า นายเป็นอะไรของนายเนี่ยที่ผ่านมามันไม่มีความหมายเลยใช่ไหม ใช่ที่ผ่านมาเป็นเรื่องผิดพลาดฉันไม่น่าโง่ไปคบกับเธอเลยพี่หล่อตอบ เมื่อซาร่าได้ยินดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวก็หยุดชะงัก โลกทั้งใบของเธอนั้นแตกสลายส่วนแมรี่ยังคงแอบดูห่างๆอย่างห่วงๆและในคืนนั้นแมรี่ยังแอบไปร้านขายยาอีกด้วยซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเธอนั้นไปทำไม วันต่อมาที่โรงเรียนซาร่าเริ่มที่จะทำใจได้แล้วตั้งใจว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ๆและตั้งใจเรียนแต่เรื่องไม่คาดฝันก็ดันเกิดขึ้นเมื่ออยู่ๆเธอมีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนผิดปกติอย่างรุนแรงจึงถูกนำตัวส่งห้องพยาบาลอย่างเร่งด่วน หมอบอกว่า อาการที่หนูเป็นเนี่ยเป็นผลข้างเคียงจากยา อี ซี เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอยา อี ซี อะไรหนูไม่ได้กินยาอะไรเลยนะ อ๋อมันคือยาคุมฉุกเฉินไม่เป็นไรนะหมอเข้าใจเดี๋ยวมันก็ผ่านไปตอนนี้หนูไม่ได้ท้องแล้วนะหมอดีใจด้วย ซาร่านั้นถึงกับช็อกเลยครับ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ยาเชี่ยอะไรฉันไม่เคยกิน ไม่รอช้า ซาร่ารีบกลับไปที่บ้านในทันทีเพื่อค้นหาบางสิ่งบางอย่างในบ้านแล้วก็เจอจริงๆมันคือซองยาอีซีที่อยู่ในถังขยะ ที่แม่ของเธอนั้นใช้ผสมในอาหารให้เธอกินเมื่อเช้านี้ ซาร่าหัวร้อนแบบขั้นสูงสุดเมื่อไปค้นที่เตียงของแม่เธอพบกับ iPad ที่เปิดใช้งานอยู่ เมื่อดูประวัติการใช้งานก็พบว่า แม่ของเธออยู่เบื้องหลังเรื่องแฟนหนุ่มที่บอกเลิก มันเกินไปแล้วจริงๆเธอจะไม่ทนมันอีกต่อไปแล้วไม่อยากอยู่กับแม่ที่คอยจับตาดูเธอตลอดเวลา ซาร่าจึงเข้าไปเก็บของส่วนตัวในห้องนอนทั้งหมดเพื่อเตรียมที่จะหนีออกจากบ้าน ในขณะที่แมรี่นั้นกลับมาถึงบ้านพอดีพบกับข้าวของที่กระจัดกระจายและซาร่าลูกสาวของเธอ ซาร่าไม่รอช้าต่อว่าแม่ของตัวเองอย่างรุนแรง ในขณะที่แมรี่นั้นก็พยายามจะอธิบายว่าทุกอย่างที่ทำไปก็ทำไปเพื่อลูกนะแม่อยากปกป้องลูกจริงๆแต่หนูไม่ต้องการจึงหยิบ iPad มาเพื่อปิดระบบนี้ซะ แมรี่พยายามจะเข้าไปห้ามซาร่าไม่รอช้าจับ iPad มาฟาดหน้าแม่ตัวเองอย่างรุนแรง ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก แมรี่ล้มลงไปนอนกองกับพื้นจมกองเลือด แล้วซาร่าก็เดินจากบ้านหลังนั้นไป เมื่อแมรี่ได้สติขึ้นมาก็ไม่พบกับลูกสาวเธออีกต่อไป เธอตะโกนเรียกหาซาร่าด้วยความเจ็บปวดเพราะว่าในตอนนี้ เธอได้สูญเสียลูกสาวเป็นที่รักเพียงคนเดียวของเธอไปตลอดกาลครับ แล้วเรื่องราวก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้เป็นอีกตอนของซีรีส์ Black Mirror ที่ทำออกมาได้สนุกจริงๆ ใครที่ชอบแนวดราม่าคงจะอินอยู่ไม่น้อยส่วนข้อคิดที่ได้ยังโคตรเยอะยกตัวอย่างเช่นที่ซาร่าเป็นแบบนี้มันเป็นความผิดของใครของตัวเธอเองเหรอของแม่เธอเหรอหรือว่าของระบบ Arkangel ในความคิดของผมนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหลอมรวมทำให้เกิดซาร่าคนนี้ขึ้นมา และอีกจุดหนึ่งก็คือพี่หล่อนั้นเอาจริงๆผมว่าแกไม่ผิดนะแกพยายามจะห้ามซาร่าแล้วด้วยซ้ำ และในเรื่องนี้ก็ยังมีอีกหลายจุดจริงๆที่ผมพูดยังไงก็ไม่หมดใครรู้จุดไหนช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับ และสำหรับใครที่ชอบฟังผมสปอยเรื่องราวแนวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้และกดกระดิ่งกริ๊งๆแล้วเพื่อนๆจะไม่พลาดความสนุกและมีสาระ ตอนต่อไปตัดใกล้จะเสร็จแล้วอย่าลืมติดตามชมกันนะครับในวันนี้ กราบสวัสดีครับ